สวัสดีครับ วันนี้พามาเบิ่งรถที่ว่าเสียเหี่ยมเพิ่นมานี่เพิ่นนั่งอยู่นี่หลบห่มอยู่นี่เพิ่นอยากมาเฮ็ดเครื่องเสียงนำกับทีมงานแอบดังครับก็โอเคครับเพิ่นก็มีของมานำครับเนาะก็สินำมาเฮ็ดหม่องใดแหน่เดี๋ยว กับเพิ่นสิพาเบิ่งมื้อนี้ว่าอันไหนแหน่เดี๋ยวให้ช่างแม็กอธิบาย จักหน่อยก่อน
ตัวงานเศร้า
ก็คือสิตีตู้งานซาวนะข้างหลังเนาะ
ขอบหลังครับ
ได้ขยับบ่บ่
ต้องขยับ
ขยับนิดนึงแล้วบ่
นะครับ
ขยับหน่อยนึงครับ
พอมีเศร้า
พอมีซาวขึ้นมาอยู่หน่อยนึงแล้วว่า
เก็บงานเศร้าตู้
เก็บงานซาวตู้
มีลงมีไล่ยังไง
มีลายมีหยังแน่ท่านว่า
ครับผม
แต่ว่าก็ได้ปิดเนาะบ่ก็ปิดบ่ขึ้นคือเก่าครับแต่ว่าก็สิบ่ให้แบบเสียพื้นที่หลายเนาะก็นิดนึงอ่ะ อย่างนั้นก็สิประมาณจัก บ่เกิน 2-3 เซนประมาณนั้นเนาะ
อืม อันนี้ต้องเอาออก
กำหนดว่าเกินนั่น <laughs> เกินนั่นถอดบ่
จะได้ถอดไว้
ว่าเล่นไป เจ้าของเพิ่นก็ถอดบ่หนีหรอก นี่ครับกับ Isuzu เนี่ยนะ นี่4 ประตูครับ
สี่ประตูตัว2020
2020นี่แหละพลิกโลกนี่แหละ นี่ครับ นี่เสียเงียมเพิ่นก็ได้ เขาแก้เพิ่นมาจากทางประเวศรถ4 ประตูครับนี่ Isuzu นี่ครับ ตีเบาะพิงหลังครับแต่ว่าบ่ถอดเบาะ บ่ สิบ่ได้ถอดเบาะถอดหยังครับนี่ เดี๋ยวพบพ่อกัน
ตัวมันติดตัวนี้
นี่ครับ ตู้เพิ่น นี่ครับก็คือของที่เพิ่นเอามาเนาะเป็นผ้าเบอร์ผ้าหยังกะนี่ตามที่เพิ่นเอามานี่แหละเพิ่นมีของมานำ
เออมันบ่ได้ได้ใส่นะ
นี่กำลังปรึกษาอยู่ว่าสิเฮ็ดแบบใด
ที่ต้องเป็นเก็บนี่ต้องเอาออก นี่ก็ต้องเอาออกเก็บตัวนี้ออกต้อง
เก็บตัวนี้ไหม สิใส่ล็อก คือเก่า
มันต้องได้อย่างเสียอย่าง
ต้องแล้วออกนิดนึงอันเนี้ย ตัวนี้เกียร์ออก เกียร์ตัวนี้เห็นบ่
เครื่อง นะครับเดี๋ยวตัวนี้ต้องเบิ่งเทียนหนึ่งครับ
เกียร์ตัว ตัวหลังเนี่ยแต่ตัวนี้บ่ต้อง ของต้องได้ใส่ดอก
มันสิออกหรือบ่ออก
ใส่ดอกครับ
ปกติมันออกแล้วตัวนี้ ปกติมันต้องเอาออกอยู่แล้ว
นี่ครับแต่ว่าสิเฮ็ดให้แบบ ให้มันเสียพื้นที่น้อยที่สุดครับ
ไม่โดน
กายพื้นที่ใช้สอยยังอยู่คือเก่านั่นล่ะ
แปลงดิ วอไปคือเก่า
เดี๋ยวสิดัดแปลงให้ครับว่าสิเฮ็ดแบบใด
เดี๋ยว
เพราะมันเป็นงาน built-in นะครับ
แปลง
แต่ว่าจั่งใดมันก็ ถ้างาน built-in มันก็ดัดแปลงได้อยู่แล้วครับ จะรับประกันตู้ครับ
ตัวนี้ในส่วนที่ออกคือตัวนี้ละ
ตัวนี้แหละเพราะว่า มันต้องติดอยู่แล้วนะติดดอกมันก็ต้องได้เอาออกครับ
มันออกไปแล้ว
โอเคนี่นะครับ กับ Isuzu
นั่นมันต้องว่าเฮ็ดในตู้ ตัวนี้ว่ามันเก็บตัวนี้ไปเลยไงตัวนี้ก็ไว้คือเก่ามัน
ตัวนี้ก็อยู่คือเก่า
เราก็ต้องมาเฮ็ดใหม่ตัวนี้ต้องเฮ็ดใหม่อยู่แล้ว
เวลาใส่แล้วก็คือเกาะ
ตัวนี้เราก็ เราต้องเฮ็ดใหม่นะ
เกาะแต่ว่ามันก็สินิดนึงครับออกมาประมาณสัก2หรือ3เซนประมาณนั้นครับ
ให้มันได้ตู้อะ
มันได้ตู้แล้วแต่ตัวนี้ก็ยังได้คือเก่าครับพิงได้คือเก่าเบาะนั่งก็อยู่หม้องเก่าครับ
เจ้าอะบ่มีแซว แซวมันได้ตู้อะ
ขยับออกนิดนึง
แจก
บ่แน่ถ้าเฮ็ดไปแล้วอาจสิบ่ได้ขยับเลยก็ได้ครับจังค่อยสิมาเบิ่งเทื่อนึง <laughs>
เดี๋ยวเราต้องเฮ็ดของ
นี่ครับ มาพบพอ นี่รถ งามๆเพิ่น
ของแนว
ของ Isuzu
ดีกว่านี่ขยับวะ ไปกันขยับมาดีกว่านี่
ชุบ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  เดี๋ยวมาพบมาพอกัน กับ Isuzu ดีแม็ก พลิกโลกนะครับเนี่ยล่อๆ จากน้อยหนึ่ง หลังจากแล้ว นี่ครับ หลังจากแล้วคันนี้ครับยิ่งไทยครับ Isuzu กันนี่ก็ได้เดี๋ยวจังค่อยสิมาได้พอกับคันนี้ครับ โอเค